สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ หิมะช่วงนี้หิมะกำลังจะไปนะคะ ดอกไม้ก็ กำลังเบ่งบานค่ะ ออกมาแบบติดๆเลยค่ะเพื่อนๆดู สวยมาก เพราะว่าพอหิมะเนี่ยในกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลยค่ะเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะคะเนี่ย แล้วนู่นอีกเพื่อนๆดอกไม้กำลังออกนะคะเนี่ยอู้เต็มไปหมดเลย พอดีแอบมาถ่ายของเพื่อนบ้านค่ะ นู่นตรงนู้นอีกค่ะเพื่อนๆนู่นกลุ่มนู้น ป้าก้อยไม่อยากเดินเข้าไปเพราะหิมะมันยังไม่หมดตรงนี้ขี้เกียจลื่นค่ะ ตอนนี้ ป้าก้อยกำลังจะเดินไปหาน้องตีนะคะ เราจะไปเก็บหอยกันค่ะ นี่ค่ะก็เลยไปเห็นดอกไม้สวยก็เลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูก่อนงั้นเดี๋ยวเราไปหาน้องตีกันเลยค่ะไปริมทะเลกันเลยดีกว่านะคะ ให้ดูดอกไม้สวยๆก่อนไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ถนนหลังจากหิมะ ไปแล้ว หวังว่าหิมะคงไม่ตกอีกนะคะเนี่ย พรุ่งนี้อากาศดีแล้วก็ศุกร์วันพุธพฤหัสศุกร์อากาศดีค่ะ แล้วก็จะไปหัดขับรถพรุ่งนี้ ก็ ตอนนี้หิมะเริ่มไปแล้วดีใจค่ะแต่ว่าสนามหญ้าบ้านป้า มันยังไม่ไปค่ะเพื่อนๆ ป้าอยากจะปลูกทิวลิปจะแย่อยู่แล้ว นะคะกำลังเดินไปหาน้องตีกลัวน้ำขึ้นค่ะ รีบมาก่อนป้าเลยโอ้โหป้าเดินเหนื่อยแทบตายเลย สงสัยต้อง พ่นยาสักทีก่อนแล้วค่อยลงเก็บหอย <laughs> คนบางคนเนาะ รีบแล้วขับไอ้ <coughs> ขับจักรยานไฟฟ้ามาด้วยนะ ป้าตะกายลงจากเขามานู่นน่ะนะ วิ่งมาเหนื่อยแทบตายเลย ที่ไหนนางมารออยู่นี่ ให้ไปตรงนู้นก็ไม่ไปตรงนี้มันจะมีเยอะบ่ล่ะอีล่าเอ้ย โอ้โหแต่ตรงนู้นมันเป็นผืดเลยนะ โอ้ โห นี่ค่ะเพื่อนๆ แต่น้ำกำลังขึ้นค่ะ ก็มัวแต่ทำอาหารให้ลูกกินอ่ะเนาะ นี่ค่ะเพื่อน เท่าไหร่เราก็ต้องเอาไว้ก่อน นะคะ อุ้ย นี่ นี่ไงเพื่อน เกาะกันเป็นกลุ่มเลย โอ้โหน้ำกำลังขึ้นจริงๆค่ะ ป้าวันนี้ถุงมือไม่เอาเลยไม่ใส่เลย รีบลงมาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อน โอ้โหรีบมาเหนื่อยแทบตายเลย อันนี้เอาผงแหนมมาให้น้องตีด้วย เลย นี่ค่ะเพื่อนๆตรงนี้เป็นปั้นเลย โอ้โหตรงนี้เยอะค่ะ นี่เพื่อนๆดูค่ะ เก็บเลยล่ะโอ้โหเยอะจริงอะดูเด็ เป็นแหนเลยหัวเป็นแหนเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ จะเก็บเลยล่ะ โอ้โห
ฟิตเต็มที่เลย
เต็มที่เลยเหรอ
แรกโทรไปหาเขาแล้ว โทรไปบอกแกว่า ทำไปแล้ว กี่โมง แกบอกว่า แกบอกว่าจะลง แต่ว่า ไปเลยเดี๋ยวไปรับไปนอนคืนนึง
โอ้ดีจังเลยคนใจดี คิดถึงค่ะ คิดถึงค่ะ FC แต่ว่าช่วงนี้ป้า หาเงินไป หาเงินไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ ช่วงนี้ เลย ไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยว ถ้าได้กลับไทยนะจะโอ้โหเข้าป่าเข้าดงเลยล่ะ นี่ค่ะโอ้โห ตีเขาใส่ถุงมือป้าไม่ได้ใส่วันนี้ เย็นเย็น เย็นค่ะ
FC เขาบอกว่าเห็น
เย็นเย็น
ทำไมของมันเน่าเหม็นจังเลย
ป้าก็รีบรีบเนาะ
ก็รีบนะ
ทำอาหารให้ลูกเสร็จแล้วรีบลงมาเลย
ยังไงมันก็เยอะแหละเดี๋ยว เอา
นี่ค่ะ
ตัดดูมันจะรุ่น
มันมีแต่ถุงมือไอ้นี่ไง โอ้โหดูเดี๋ยวตัวใหญ่เลือกตัวใหญ่ค่ะนี้เยอะ
แล้วก็ไปทำยานู่น
ป้าไปกินด้วยนะ
ไหนจะลงหาใคร
ไม่รู้อะโอ้ยป้าว่างทั้งอาทิตย์
พรุ่งนี้
บอก
ไม่ล่ะ ไม่ว่างก็ไปช่วยค่อยก็จะทำใส่อันนี้นะป้าเส้นบุ
เหรอ
ที่เจ้าบอกว่าไปยำคงจะอร่อย
โอ้โหยำเป็นวุ้นเส้นอะแล้วความอ้วนด้วย นี่เพื่อนๆแหมเดี๋ยวเจ้าก็ไปไหนกับสามีละ
ผมก็จะไปด้วยนะ เออที่จริงหนูก็เอาไปยำ
นี่
บ้านตั้งร้อยเอ้ย จำปีหนูก็ได้นะหนู
โอ้โห เราเลือกเอาตัวใหญ่ๆ
ต้มแช่แข็งไว้เนาะ ต้มไว้แล้วก็ไปเวลาเราไปแล้วก็เอาไปด้วย อยากมาหาป้าก้อยละ ขาดความอบอุ่น
ความอบอุ่นเลยเดี๋ยวก็ไปอยู่ด้วยกัน4 ชั่วโมง รอสามีป้าก้อยมารับ ก็จะมืดก็จะเย็น ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วเรา
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
นี่ค่ะ มัวแต่ไปทำงานค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โหอ้วนเนื้อหนักตึงเลยอ่ะ
ใช่ดูสิ
หุ้ย
นี่มา พี่วามาเด้อจ้า
นี่
ป้าปาวาชาแนลก็
อ้วนอ้วน
ปาวาโนบายนอร์เวย์
เพื่อนดู
น้ำมันใสดิ้งเลยป้าไปเล่นน้ำกันดีกว่าเรา
ดูสิเนี่ยโอ้โหมันอยู่ใต้นี่เยอะเลยเพื่อนๆนี่
ไปไหนใช่ไหม
นี่ไง
หนูก็ฟ้อง
นี่ไง
มาเหมือนกัน
อือหือ
นี่คือเราจะว่ามัน
ดูดิ มันเจ็บมืออยู่แล้วนะเนี่ย โอ้โหเจ็บมือจริงนะ ไม่ได้ถุงมือมา เก็บหอยมันไม่เหมือนเก็บเห็ดเด้อล่ะ มันต้องโอ้โหมันติดไง อันนี้เขาเรียกอะไรมันนะ ขนมันเหรอ ขนมันใช่ไหมน้องตี ขนหรืออะไรที่มันติดอ่ะ ฮะ นี่ไงโอ้โห อย่างอ้วนเลย มันแน่นมากเลยเพื่อนๆเราไม่ได้ใส่ถุงมือไง มันก็เลย ดูความเยอะของหอยหนาแน่นมากเลยค่ะดู เปิดให้เพื่อนๆได้ดูแต่เราไม่เอาหมดหรอกนี่เพื่อนๆดู ดูค่ะ หูยหลายคัก ดูค่ะ โอ้โหเยอะมาก นี่ โอ้โห เนี่ย โอ้โหอ้วนๆเลยแต่ละเลย เอาอ้วนๆอ่ะ เนี่ย เก็บแป๊บเดียวก็จะพอกินแล้วเนี่ย แต่เราก็อนุรักษ์ธรรมชาติเนาะ เราก็เอาแต่พอกินแล้วไม่เอาเยอะ อนุรักษ์เขาไว้บ้าง แต่เดี๋ยวโอ้โห summer นะ พวกอีกงอีกานะ มันก็มาเอาหอยแถวนี้แหละค่ะ พวกนกไอ้อะไรอ่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ มันมาจิกหอยแล้วก็บินขึ้นไปนะแล้วมันก็ปล่อยลงมา แล้วหอยก็แตก แล้วมันก็ลงมากินเนื้อหอยมันฉลาดค่ะนก มันก็รู้จักวิธี ทำมาหากินมันนะเนาะ มันไม่สามารถเอาปากจิกได้มันก็ จิกขึ้นไปแล้วก็บินไปบนท้องฟ้า แล้วก็ปล่อยหอยลงมา ค่ะโอ้โหดูสิตัวสวยๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกันด้วยนะคะวันนี้ เราจะไปเก็บผักอะไรนะน้องตี นี่ค่ะ โอ้โหมันเจ็บมือค่ะ โอ้โห นอกจากเก็บโอ้ย นอกจากเก็บเห็ดหอบแล้วยังเก็บหอยหอบอีกนะ เดินมาซะเหนื่อย ล้างซะหน่อย แป๊บเดียว เก็บแป๊บเดียวก็ได้เกือบพอกินแล้ว นี่นะล้างซะหน่อยเพื่อนๆ นี่ข้างล่างตรงนี้ก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดูสิคะเนี่ย แต่เราเอาข้างบนก็ได้ค่ะเดี๋ยวน้ำก็จะขึ้นมาถึงละ เนี่ย หอยทั้งนั้นเลย เพื่อน นี่เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ค่ะ อยู่นอร์เวย์ก็โชคดี ไปอย่างหนึ่ง มีของฟรีกินเยอะค่ะยิ่ง หน้า summer นะโอ้โห ผักก็มีกิน ผักก็มีกิน หอยก็มีกิน ปลาก็มีกิน นี่ โอ้โหดีใจค่ะวันนี้ ได้มาทักทายกันเดี๋ยวคืนนี้ป้าก้อย ไปลงคลิปเลยค่ะ ไปลงคลิปคืนนี้เลย ตัวเล็กค่ะ นี่ตัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หอยก็เยอะ น้องตียังไม่พออีกแล้วมาก็มาก่อน มาก็มาก่อนยังไม่พออีก นี่ค่ะเพื่อนๆมาแป๊บเดียว โอ้โหนี่ก็ กิโลกว่าแล้วมั้งคะเนี่ย พอหรือยังอะ ได้กิโลกว่าก็พอแล้วเนาะพอกินพออยู่พอไป เนี่ยอุ้ยดูดิ เพื่อนๆจ๋าดูความเยอะของเขานะคะ ได้เยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว เราพอกันแค่นี้ก่อนเนาะหอยเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไหนๆเรามาแล้วเอาให้คุ้มเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บนู่นข้างบนนู่นละค่ะ ผักข้างบนเนี่ย เก็บผักเก็บหอยไปแกงกันค่ะ ยังไงป้าก็จะฝากให้น้องตีแกง <laughs> โอ้โหเยอะค่ะดู ฮะ บอแฟนป้ามาทุ่มครึ่งพุ่นนะ ทุ่มกว่า โอเคโอเค วันนี้กินข้าวบ้านน้องตีมื้อหนึ่งค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไป เก็บผักอันนั้นมาจิ้มน้ำพริกกะปิไง ผักอันนั้นอะที่เรากินกันอะ โอ้น่ะน้องตี นี่ค่ะคนบางคนยังไม่พอ
เก็บหอยจูบ
มาตั้งนานละ ยังไม่พอเก็บหอยจุบค่ะ
เอาไปใส่ด้วย
นางบอกว่านางจะไปทำอะไรนะผัด
ไปใส่ เนี่ยใส่พันสิงโตนี่แหละ
ค่ะแล้วก็กินนำกันละวันนี้
เรากินน้ำกัน
แต่ว่าป้าว่ามันตัวน้อยคักนะ
เราก็ต้องแกะเอานี่ไงแกะแต่เนื้อมันแต่ว่าจะไปใส่ หอยที่เราซื้อมา ด้วย เพราะหอยแมงภู่มันต้องแช่ก่อนมันถึงกินได้ปะ
นะเอามา
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วอู้ดูสิป้าดูค่ะ
ก็นี่ไงป้าบอกว่าตรงนี้มันสวยงามมากนี่ไง
นะ
ดูเถอะดู เนี่ย เราเก็บแบบอนุรักษ์ค่ะเพื่อนๆอันไหนเราไม่กินเราก็ไม่เก็บนะคะ
อุ้ยมันเตามันเน่า
แล้วไอ้ผักเนี้ยล่ะ
พักเลย
ผักอันเนี้ยไม่กินเหรอ
นี่บอกสลัดนี่บอก
สลายนะ
กินได้
เห็นแฟนเจ้ากินซบซบซบ
เดี๋ยวจะค่อยมากิน ดูสิมีตรงนี้นี่
อุ้ยดูเนี่ยเป็นแหนเป็น แหนเป็นอันนี้เลยค่ะหอยเนี่ย หอยนะคะไม่ใช่แหน ค่ะไปปะ เดินขึ้นไปแล้วน้องตี โอเคค่ะ
ไปเก็บผักกันต่อค่ะ เดี๋ยวนี่ถือกระต่ายนี่ถือกระต่ายมา
ยังไงเดี๋ยวเราไปเก็บผักกันต่อเลยนะคะ
เอาค่อยไปเก็บที่รถเอาปืนไปเดี๋ยววันหลัง
ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ค่อยวันหลังเรามาทำ
น้องตี หายป่วยเลยค่ะได้ออกมาทำคลิป ไม่งั้นนางก็เศร้า แต่ตอนนี้นางหายป่วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันเลยค่ะ โอ้ ค่ะเพื่อนๆเจอแล้วฟันสิงโต นี่ค่ะ ฟันสิงโตนะคะเนี่ยโอ้โหมันขึ้นมาแบบ แม่กำลังอ่อนๆเลย เราเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกะปิกันดีกว่า นี่ค่ะ เอาไปจิ้มน้ำพริกกะปิวันนี้แซ่บ ก้อยตำน้ำพริกว่าน้ำพริกกะปิไว้น้องตี นี่ค่ะ โอ้โห ดู สิคะเพื่อนๆ นี่ ได้แล้วค่ะ หนึ่งกอ ไปตรงนู้นกันเลยค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะเจอแล้วค่ะนี่ ผักอันนี้แหละปีที่แล้วอุ้ยป้าก้อยเก็บไปเยอะแยะเลย นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหนี่แหละอร่อยเนี่ยผักกาดดอกบ้านเรา เฮ้ย ชิวๆแต่ขอโด นี่ค่ะเพื่อน
อุ้ยเก็บไปก็มันไม่ชันขนาดนั้นเลย
นี่เพื่อนๆ
มาดู
นี่ค่ะ
เราจะใช้ตูเอา
นี่ค่ะ
มา
อีหยัง
เราจะใช้ตู
อีหยังสอยตูด บออุ้ย
ใช้ตู มาที่เรา
ข้างบนนั่นค่ะ อุ้ยตรงนี้กอใหญ่เลย นี่ไงเอาตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้กอใหญ่ค่ะ นี่แล้วจกเอาตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ งามงามค่ะเพื่อนๆ นี่ จกเอาเลยค่ะ แต่น้องตีบอกว่ากำลังกินแต่ป้าว่ามองว่ามันยังน้อยอยู่ แต่ก็พอได้อยู่ค่ะ พอหิมะไปผักก็มา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างบนนู้นเลยนะคะ โอ้ยก็จะเดินขึ้นถึงข้างบน ไปกันเลยค่ะนี่ค่ะกอมัน เนี่ยถ้ามันขึ้นมาเยอะๆนะโอ้โหนี่หิมะมันเพิ่งไปเนี่ย มันก็ยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ นะคะเพื่อนๆ หิมะมันเพิ่งไป มันก็ยังไม่แตกเท่าไหร่เนาะ ไม่ใช่น้องตีมาเก็บไปหมดแล้วหรือเนี่ย ยังไม่แตกดีค่ะเพื่อนๆ แตกตะมุตะมิ เอาเลยไปไปไปข้างบน เดี๋ยวเราไปข้างบนเลยค่ะ ดีดูแล้ว กินได้ไหม ยังมะ
กินบ่ได้
เพื่อนคะนี่เห็ดนะคะเนี่ย
เห็ดสวยงาม
แต่น้องตีบอกว่ากินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้
มันเหมือนพืชมากกว่านะ มันไม่ได้เห็ดนะ นี่ค่ะเขาบอกว่าเห็ดเราก็เห็ดตามเขาแล้วนะคะ
เห็ดไม้
เอาละนี่ค่ะ
มาขึ้นมา
เพื่อน วันนี้ นั่งรถเก่งน้องตีค่ะ
มาแล้วเราก็จะไปแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ขึ้นเนินเข็นเหนื่อยแทบตาย เอาไป
เข็นหน่อย
เอาให้เข็นอีกเหรอ รถตั้ง20,000
โอเค
ยังต้องเข็นอีกวะ
ไปแล้วไปแล้วไปได้แล้ว
โอ้ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวอีเนินนู้นต้องเข็นอีกอะ
แต่นั้นก็ลง
นี่ค่ะเพื่อนๆไม่ธรรมดาค่ะ
เดี๋ยวก็ ยางก็จะแตก
รถเรานะคะไม่ธรรมดา <laughs> รถจะยางแตกก็สวยไหมเนี่ย
ยางแตกก็เท่านี้แหละ ลูกค้าหนูมันก็ยัง หนักเลย
นี่ค่ะเพื่อนๆตีไม่ธรรมดานะคะเอาป้าก้อยซ้อนค่ะวันนี้
อย่าให้รถยางแตกก็พออย่างอื่นไม่เป็นไรเลย
โอ้โหวันนี้นั่งรถเก๋งค่ะไม่ธรรมดานะคะวันนี้ โหแรงเขาด้วยนะไอ้นี่ตอนลงอะแรงตอนขึ้นเนี่ยโหอยากอืดค่ะ
ได้
โอ้ย
ตอนขึ้นมัน ยาก
ยังเหนื่อยเลยค่ะ
ไปเดิน
วันนี้โอ้โห
ลงละ
ป้าเดินทางนู้นกับทางนี้เหมือนกันเลยนะคือกันเลยนะ ไปเลยค่ะ ป้าต้องเดินแล้วค่ะ ให้ป้าเข็นให้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร ดู
นี่ค่ะ
ไปทำให้ดู
ดูค่ะดูน้องตีซิ่งนะคะ โอ้โหไม่ธรรมดาค่ะ เอาอึบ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  อะไรให้มันต้องถีบด้วยเหรอ วันนี้ป้าก้อยจะมา drink กับน้องตีค่ะ เผอิญซื้อไวน์มาแล้วมันจะ drink กัน2 คนแล้วก็ รอ คนมารับตอน อีก 2-3 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปทำ อาหารกินบ้านน้องตรีนะคะ ดูน้องตรีซิ่งค่ะ ไปกันเลย